วันนี้พาเที่ยวชมอำเภอปรางค์กู่จังหวัดศรีสะเกษนะครับ เนี่ยใกล้จะถึงอำเภอแล้วผมมารีวิว ตรงนี้ก็ขายเผือกขายมันนะครับเห็นแล้วก็อยากกินอยู่น้ำมัน <laughs> มันต้มเดี๋ยวต้องซื้อสักกิโลนึง เข้าอำเภอปรางค์กู่แล้วนะครับ อำเภอก็ไม่ค่อยใหญ่เท่าไหร่ครับแต่ก็หลายปีวันนี้ก็มีการพัฒนาสร้างตึกอาคารบ้านเรือน ต่างๆขึ้นมาเยอะพอสมควรนะครับ ไฟทั้ง ถนนหนทางก็ดีขึ้น เนี่ยเมื่อก่อนไม่มีไฟครับไฟ ริมทางเดี๋ยวนี้ก็มีไฟ ถ้าขยายเป็นสีเลนเนี่ยต้องถอดนะเนี่ยเสาไฟ โครงการเหมือนว่าจะมีสีเลนเหมือนกันนะเนี่ยถนนเส้นนี้แต่ว่าเงียบเลย <laughs> เนี่ยเขาก็พาลูกตาลขายนะครับอำเภอปรางค์กู่เป็นจังหวัด เป็นอำเภอที่ ปลูกต้นตาลนะดาบวิชัยนะครับ หมวดวิชัยหรือดาบวิชัยเมื่อก่อนเป็นดาบเดี๋ยวนี้เป็นหมวดตอนนี้ท่านได้เสียชีวิตแล้ว บ้านดาบวิชัยก็ตรงนี้แหละครับเนี่ยตรงที่ผมถึงเนี่ยแหละครับ แต่จำไม่ได้แล้วบ้านหลังไหนก็สร้างตึกขึ้นเยอะแล้วนะครับ เพราะว่าน่าจะตรงนี้แหละย่านย่านนี้นะครับเนี่ยบ้านดาบวิชัยอำเภอปรางค์กู่ เนี่ยเส้นตรงนี้ข้างกลางก็จะเป็นสี่เลน ในตัวอำเภอก็จะดูใหญ่กว้างขวางหน่อย บ้านหมวดดาบวิชัยผมผ่านมาแล้ว นี่ก็ร้าน ออกรถแซงไปเลย แซงเหยียดแซงขวา ครับพระ เนี่ยตัวเมืองอำเภอปรางค์กู่
มีบ่ได้แค่แล้ว
เข้าตลาดเดี๋ยวตลาดไป เดินรีวิวถ่ายกว่าถ่ายไอ้อะไรตรงโรงเรียนไอ้ ศาลไหนเนี่ย เข้าตลาดก็ได้ไปที่ว่าการอำเภอ สี่แยกเดี๋ยวมีตำรวจ ไม่นี่ครับในตัวเมืองนี้ก็ไม่ได้มีตึกอาคารพาณิชย์สูงๆนะครับ ฝั่งนี้นะจะมีอาคารพาณิชย์สูงๆก็จะอยู่ฝั่ง โน่นนะครับฝั่งไหนอีกทางไปอุขันอันนี้อะไร ซี เจ Mall มีห้าง ซี เจ Mall ด้วยนะครับ อันนี้ผมไม่ได้ไปตรงสี่แยกสามแยกนะเขาตลาดสดนะครับนี่นะมาซื้อของอยู่ตรงนี้ เนี่ยครับข้างๆศาลากลางอำเภอปรางค์กู่ ที่มองเห็นนะก็ ไม่จะไปรีวิว ศาลอำเภอปรางค์กู่นะครับ ยืนเลยครับกลางถนนนะ รีวิวอำเภอปรางค์กู่ บ้านผมเองนะครับ หมุนสามร้อยหกสิบองศานะครับ ฝั่งนี้เข้าตลาดสดปรางค์กู่นะครับเนี่ย ฝั่งไปแยกสำโรงทาบนะ อำเภอปรางค์กู่ก็มีเซเว่นเหมือนกันนะครับมีเซเว่นสองที่ไหม หรือสามที่แล้วก็ยังก็ไม่รู้นะครับ ขาดเซเว่นไม่ได้นะต้องมาใครๆก็มาเซเว่นนะ มากดเงินกดอะไรก็เซเว่นนะ เซเว่นอำเภอ บ้านเรานะครับ มีตู้เอทีเอ็ม ซื้อขนมอะไรนะไข่หงส์ใช่ไหม อุดหนุนแม่ค้านะครับสี่สิบบาทนะครับแซ่บๆไส้อ่า
ไส้ถั่วเหลืองค่ะ
ครับผม อำเภอปรางค์กู่นะครับเขตโรงเรียนปรางค์กู่ตรงนี้ก็จะเป็นตลาดนัดนะครับ ตลาดนัดถนนคน เดิน หรือเดี๋ยวนี้เขาเปลี่ยนแปลงเป็นที่อื่นแล้วก็ไม่รู้นะครับ เดี๋ยวจะไปชมศาลหลักเมืองนะครับตั้งแต่สร้างเสร็จเนี่ยผมยังไม่เคย ได้มาเห็นเลยนะครับ เดินใน เดินในถนนบ้านเราไม่ค่อยกลัวรถนะ รถไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่นะครับ ความเปลี่ยนแปลงของอำเภอบ้านเราก็เปลี่ยนแปลงเยอะเหมือนกันนะผมไม่ได้มาหลายปีนะ สามปีแล้วนะครับผมไม่ได้มาบ้านนะครับ เปลี่ยนแปลงเยอะนะครับสามปี สามปีหรือสองปีก็ไม่รู้ แต่ก็ หลายปีมาละครั้งนะครับหลายปีมาครั้ง ตั้งแต่โควิดมาเนี่ยผมเอ่อ ไม่ค่อยได้กลับบ้านเนี่ยสามปี ฝั่งนู้นก็จะมี ออกไปเส้นขุขันธ์นะครับ ออกไปเส้นขุขันธ์ ไปตรงนี้ก็ไป อุทุมพรก็ได้ไปห้วยทับทันก็ได้นะครับ เนี่ยโรงเรียนปรางกูปรางกูสคูล โอ้ยแดดแจ่มเลยแดด อุ่นเลยครับเมื่อเช้าผมหนาว นี่ ไหว้ศาลหลักเมือง นี่แหละครับเส้นขุขันธ์ ห้วยทับทันศรีสะเกษนะครับ ขุขันธ์ศรีสะเกษทางเดียวกันแต่มันไปได้หมดนะครับ ไม่มีเส้นไหนว่าไปเชื่อมกันไม่ได้ครับทั้งทั้งอำเภอเนี่ยห้วยทับทันอุทุมพร มันไปได้หมดนะครับ ถ้าไปอ่า ฝั่งนี้ครับฝั่งที่ผมเดินไปเนี่ยมันมีแยกไปก็แยกไปด้วยกันนะใกล้ๆกันนะครับ ศรีสะเกษก็ไปได้ครับมีมีทางลัดนะ แต่สมัยก่อนเขาจะไปศรีสะเกษจะไปฝั่งขุขันธ์นะครับ ไปแยกตรงถนนเส้นนั้นนะ นี่เขาก็มีต้นคริสต์มาสเหมือนกันเนาะ ยังสวยเลยดอกยังไม่ยี่ เขาก็ทำดีนะ หน้าโรงเรียนปรางกูเนี่ย เนี่ย <laughs> แอดปรางกูนะครับมาอัปเดตแล้วนะจ๊ะ ถ่ายคลิปซะหน่อย แอดปรางกู ถ้าเปิดไฟนี่ก็ปีสองพันยี่สิบห้านะ อำเภอปรางกูนั่ง ศาลหลักเมืองโดดเด่นนะทำเสร็จแล้วก็สวยงาม รีวิวอำเภอปรางกูแล้วก็ศาลหลักเมือง ดอกไม้ฮะ เมื่อก่อนไม่เคยเห็นนะดอกไม้แบบนี้นะบ้านเราอะเดี๋ยวนี้ก็มาถึงบ้านเราเหมือนกันนะ ดอกอะคริสต์มาสต้นคริสต์มาสดอก ดูที่ดอกอวบๆเลยต้นนี้นี่ครับ เขาเรียกดอกอะไรลืมแล้ว <laughs> ดอกที่เขาไหว้พระเนี่ย <laughs> ลืมชื่อเฉยเลย ตลกมากเลยดอกดาวเรือง และนี่ก็คือเส้นทางที่ผมเดินมาครับตรงที่แยกโน้นผมก็ไม่ได้เนี่ยผมผ่านตลาดผมก็แวะตรงไหนก็ถ่ายตรงนั้น อำเภอปรางกูคือไม่ใหญ่เราสามารถเดินรอบได้ครับเดินรอบไปเลย เดินไปโรงพยาบาลวนไป ถ้ามันมีทางแบบวงกลมเดินไปแบบสบายเลยนะครับ ฝั่งนู้นก็จะเป็นแบบหมู่บ้านนะครับเป็นแบบหมู่บ้าน เป็นหมู่บ้านบ้านพี่ไม้อะไรตำบลพี่ไม้อะไรวะใช่ละพี่ไม้แหละ เดี๋ยวก็ มานี่เลยครับ ต้นโมกเนี่ยนะครับคือต้นโมก มาเข้าไปดูศาลหลักเมืองนะกราบไหว้ขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะ กราบไหว้ ขอพร ให้ท่านปกป้องคุ้มครองนะครับไปไหนเดินทางไปไหน โอ้ยก็ทำเสร็จตั้งนานแล้วผมเพิ่งมาเห็นนะครับ หลายปีก่อนเขากำลังทำอยู่ผมก็ว่าเอ๊ะ ทำไมเขาถึงมาสร้างตรงนี้ มันในนี่ พื้นที่มันแคบไปหรือเปล่า เพราะว่ามันพื้นที่อำเภอปรางกูเรามันไม่ได้มีเยอะนะ มันไม่มีส่วนมากเป็นทุ่งนานะครับ เนี่ยช้างนะครับช้างคู่ สวยฮะถ่าย ช้างผู้เหมือนมากเลยฮะ ตรงนี้ก็จะเป็นสามแยก ไฟแดง อำเภอปรางกู่ สัญลักษณ์ก็เหมือนศิลปะขอมนะบ้านเราศิลปะขอมเนี่ย ถ้าบ้านเราก็มันติดเขมรนะศิลปะต่างๆก็เหมือนกันกับเขมรนะมีปราสาทเยอะแยะ ปรางกู่ก็มีปราสาท บ้านสมอมีปราสาทปรางกู่ ศาลาพระพุทธ ปรางกู่มิ่งมงคลนะครับ ผมอ่านไม่ถูก พระพุทธ ว้าวนี่ก็คือ ศาลหลักเมืองปรางกู่ข้างบนก็เป็นแบบศิลปะขอมนะ ก็ทำแบบศิลปะขอมผสมกับศิลปะไทยสมัยใหม่ ศิลปะไทย อ่าไหว้ข้างบนก็ได้ถ่ายคลิปเลย ผมอ่าไหว้มือก็ได้ครับ นกอะไรเนี่ยนกยุงขาวอ่ะ ก็ทำอ่ะ ก็มีวัดอะไรร่องขุนด้วย <laughs> เกี่ยวอะไรกับวัดร่องขุน <laughs> งงมาก แนวแนวแนวว้าวต้นไม้ ต้นโมกต้นอะไรเนี่ย ต้นไทรเนาะบอนไทร หรืออะไรนี่แหละ สวยเนาะ นี่ก็คือเกวียนแบบสมัยโบราณเนาะเกวียนเกวียนสมัยโบราณนะ บ้านเรานะจะมีเกวียนแบบนี้ฮะ แต่แบบข้างบนเนี้ยไม่ค่อยเห็นนะแต่ผมเด็กๆผมจำได้เกวียนแบบธรรมดาครับเหมือน เกวียนธรรมดาเขาก็ทำเป็นไหนนี่ฮะ เหมือนรถไถไอ้แท็กรถไถนาที่วิ่งเนี่ยบนคนก็เดินนั่งนะ เกวียนนะครับเนี่ยเกวียนนะไปไร่ไปนาสมัยก่อนอย่างนี้เลยนะครับเกวียนบ้านเรานะ ธูปเทียนสักการะด้านล่างดอกไม้พวงมาลาเชิญด้านบนเลยนะครับเพราะว่า เนี่ยนะครับศาลหลักเมืองอำเภอปรางกู่นะนานแล้วนะอำเภอปรางกู่ตั้งอำเภอมานานแล้วนะเพิ่งมีศาลหลักเมืองนะครับ ถ้าเป็นแบบ ต่างจังหวัดเขาจะมีศาลหลักเมือง พร้อมคู่เลยบางแต่ตามอำเภอบางบางอำเภอก็เริ่มสร้างนะปรางกู่เมื่อก่อนไม่มีครับ นี่ก็มีสร้างไม่ไม่กี่ปีผ่านมานี่เอง เนี่ย ขุขันอ่าห้วยทับ ขุขัน ก็ทำสวยนะศาลหลักเมืองขุขันแล้วก็การทลาลักษณ์อะไรพวกนี้ครับผมก็เห็นตามเพจตามอะไรเหมือนกัน <laughs> ผมไม่เคยไปเห็นเท่าไหร่ครับ ขุขันก็ยังไม่ได้ลงไปรีวิวอะไรเท่าไหร่นะ เนี่ยศิลปะขอมข้างบน ผสมผสานกันกับศิลปะ ไทยพุทธนะ โอ้เขาทำดีมากเลยครับ ไม่น่าเชื่อว่าจะสวยงามขนาดนี้ครับเขาจัดสวนจัดอะไรได้สวยงามมากเลยครับ ถ้าเป็นมีบริเวณแบบกว้างใหญ่กว่านี้นะโอ้โห ไม่อยากบรรยายเลยครับ เปลี่ยนแปลงใหม่แล้วเมื่อก่อนเป็นตลาดนัดตรงนี้นะครับ ทางไปโรงพยาบาลนะครับเนี่ยโรงพยาบาลปรางกู่ป้าย เส้นนี้ครับตรงนี้ก็จะเป็นสี่เลนนะครับเข้าไปก็เป็นก็เลนสองสองเลนนะฮะ เนี่ยเขาก็สร้างตึกสมัยใหม่ขึ้นแล้วเมื่อก่อนเป็นตลาดนัดผมมา ซื้อของตลาดนัดเวลากลับบ้าน <laughs> เมื่อหลายปีก่อนตอนนี้ก็เป็นเนี่ย มีห้างสรรพสินค้าอะไรชื่ออะไรใหญ่นะครับอยู่ฝั่งนั้นนะครับแต่ผมไปไม่ถึงนะครับมันไกล รีวิวอำเภอปรางกู่มาให้ชมจน จุใจเลยครับเนี่ย ช้างนะครับมิ่งขวัญมงคล เขียวสวยงาสวยนะครับงาสวยถ้าเป็นช้างจริงอะผมไม่กล้ามา ใกล้อย่างเงี้ยผมเป็นคนขี้กลัวกลัวช้าง กลัวสัตว์ นี่ครับศาลหลักเมืองปรางกู่ที่ผมรีวิวเมื่อกี้นะครับ นี่ก็เส้นไปทางโรงพยาบาล ตรงนี้ก็เป็น สามแยกไฟแดง ก็จะมีที่นี้ที่เดียวครับไฟแดงของปรางกู่มีอยู่จุดเดียวนะครับ ฝั่งโน้นไม่รู้มีหรือยังนะฝั่งสามแยกนั้นน่าจะยังเนี่ยก็ผลไม้รากไม้ร้านขายผลไม้ อาคารพาณิชย์ธกสจะอยู่ฝั่งนี้ปั๊มปตทธกสศูนย์รถ อะไหล่รถยนต์ต่างๆแล้วก็ร้านค้าต่างๆมี ร้านต้นไม้ด้วยครับฝั่งนู้นผมก็รีวิวมาถึงประมาณนี้นะครับให้ชมบรรยากาศอำเภอปรางกู่ว่ามีการพัฒนาขึ้นเยอะนะครับไม่ได้มา สองสาม ปีสี่ปีเนี่ย ตึกใหม่ๆเนี่ยตรงนี้ขึ้นมาตั้งแต่เมื่อไหร่ผมไม่รู้นะตอนผมมายังมีนิดเดียว มีแค่ธกสแล้วก็ตึกตรงนั้นตึกหนึ่ง ตรงนี้ตึกนี้นะครับ ตอนนั้นมาขึ้นมาหมดแล้วนะครับขึ้นมาผมงงนะฮะเจริญขึ้นเยอะ ปรางกู่โรงเรียนอนุบาลปรางกู่ ตลาดสด อันนี้ก็ไปรษณีย์ฮะแต่ว่ามองไม่เห็นฮะไปรษณีย์ปรางกู่ อันนี้ก็ด็อกปรางกู่ <laughs> ตรงนี้คิวรถนะครับ คิวรถไปศรีสะเกษนะครับ มีแค่นี้นะครับทุกคนเอ๋ยเนี่ยปรางกู่ คิวรถก็จะมีอยู่คันเดียวนะครับเนี่ย ผมจะไปมาไปศรีสะเกษเนี่ยก็มาจอดรถรอตรงนี้แหละ ต้นมะขามร่มรื่นนะครับอยู่นานแล้วครับเปิดมาก็เห็นแล้วต้นมะขามตรงนี้ คิวรถปรางกู่รถบัสจะมาจอดอยู่ตรงนี้นะฮะ เมื่อก่อนมีคันสองคัน ตอนนี้ก็ไม่เห็นแล้วครับ ไม่รู้กี่โมงจะมา วันหนึ่งก็มีอยู่เที่ยวสองเที่ยวนะครับรถคันเดียวขับไปมา ประมาณนี้นะครับ ตลาดสด ปรางกู่นะครับอำเภอปรางกู่ ในตลาดสดสังเกตก็ไม่ค่อยมีพวกอาหารอาหารทะเลบ้านบ้านเราไม่ค่อยมีอาหารทะลงทะเลนะครับต้องเป็นตลาดนัดนะถึงจะมีพวก ขายปลามงปลาหมึกกุ้งอะไรพวกนี้ครับถ้าเป็นตลาดสดก็ขายเนื้อขายปลาธรรมดา ขายผักธรรมดาครับ อำเภอไม่ได้ใหญ่ ก็อยู่แบบประมาณนี้ครับเหมาะๆแม่ๆเหมือนบ้านเราบ้านเราก็เหมือนบ้านเรา ขายของ เท่าที่มีครับของ นำเข้าของที่มีในท้องถิ่น ขายกันนะครับ ร้านค้าขายดีตอนเย็นๆมี กับข้าวแต่ละตลาดก็มาวางขายในเบเกอรินก็มีตั้งโต๊ะตั้งเต็นท์ขาย ขาย เนี่ยพวกผักอะไรก็สามอย่างห้าสิบสามอย่าง เป็นกำเป็นมัดไปครับ ครับคลิปวันนี้ก็มารีวิว อำเภอปรางค์กู่จังหวัดศรีสะเกษมาฝากให้ทุกท่านได้ชมกันครับ ขอบคุณมากนะครับทุกท่านที่เข้ามารับชมติดตามรับชม กด subscribe กดช่วยกดไลค์เป็นกำลังใจให้ช่องมอร์แกน แดนลำดวน ด้วยนะครับผม มีโอกาสไปรีวิวตรงไหนอีกก็ รอติดตามชมกันนะครับอ๋อ เจ เอ็น ที อยู่ตรงนี้นี่เอง ขอมาส่งของเนี่ยก็ส่งของผมมาถึงนี่ผมถ้าจะมาฝากก็มาฝากตรงนี้เหมือนกันนะฮะรู้แล้ว ฝากของอะไรพวกนี้ เจ เอ็น ที มีอยู่ ตรงนี้ ผมสั่งเห็นสั่งของมันเด้งมา เจ เอ็น ที สองวันก็ถึง รถราก็เยอะพอสมควรนะครับอำเภอปรางกู่นะ โอเคครับบ๊ายบายสวัสดีครับ